แม่น้องอาร์ม
นั่งได้ไหม
ป้าพูดดิแม่น้องอาร์ม
พี่สาวพี่ชายเราแยะ
ค่ะ
ชีวิตจริงอ่ะ
ค่ะ
เพราะพระสงฆ์เขาเรียกไปคุยที่วัดหมดเลย
อันนี้แม่น้องอาร์มป่ะใช่ไหมแม่น้องอาร์มป่ะ
ฮะ นี่เหรอ
ค่ะใช่ไหม
ก็คงจะใช่แหละแหละ
อืม
ชีวิตจริงเราอะตำรวจมาคุยกันเยอะเลยเพื่อนพี่โนดที่เป็นเพื่อนพี่โนดนะ
แล้วแล้วนี่ชื่ออะไร
ไหน
เนี่ยชื่ออะไร
นี่เหรอ
จ้ะชื่ออะไร
รัตนาอ่อลี
อ๋อ
เป็นน้องพี่โนดพี่สาวเยอะ
นะคะ
พระสงฆ์เรียกไปคุยเยอะแยะเลย
มาหรือยัง
ใคร
พี่พี่พี่ชายกับน้องชายมา
มีพี่น้องกี่คนนะ
ก็อยู่ที่บ้านกันเป็นประจำนะ
อ๋อ
ชีวิตจริงเรา
ป้าต้อยมีพี่น้องกี่คน
หลายคน
มีมีชื่ออะไรบ้าง
พี่สาว ศักนิน รัตดาวัฒนาดาในมาโนด รัตนาวัฒนาสายลุง
แปดคนเหรอ
อย่าพูดไม่ใช่
อืมแปดคนอยู่อยู่ครบไหม
ครบบริบูรณ์เพราะว่าที่วัดพระสงฆ์ก็เรียกไปคุยกันประจำ
อ๋อ กินข้าวเปล่าวันนี้ ยังไม่กินนะ
ว่า นี่มันเลย
มารถ มารถมาคน
มากันกี่คน
มากัน ห้าคน
เออ
ห้าคน
ดี
มาหายายเนี่ย มาหาเจ๊ มาหาเจ๊ต้อย
จ้า
คิดถึงเจ๊ต้อย
ให้สวยให้กันเยอะๆเลยนะ
ค่ะ
อยู่ทักคุยทุกวัน
เจ๊ต้อยเก่งนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจ๊น้องอาร์มแล้ว
อืม
นะ
ชีวิตเราไม่เคยเป็นอย่างนั้น
ดีขึ้นเยอะนะแต่นี้ไม่ค่อยเจ๊น้องอาร์มแล้วนะเห็นเห็นไหม อืม รักน้องอาร์ม เมื่อคืนก็เห็นกินข้าวด้วยกัน ใช่ไหมกินข้าวกับน้องอาร์ม
บ้านเราก็จะมีอะไรรับใช้
นะกินข้าวกับคุณหมอ
จ้า
คุณหมอทำอะไรให้กินเมื่อคืน
ก็เป็นพี่สาว ทำกัน
ตำน้ำพริก ใช่ไหม ทอดไข่ชะอม ใช่ป่ะเมื่อคืนเนี่ย
บ้านเราอะเนี่ยอาชีพรุ่งเรืองหมด
กินใหญ่เลยเมื่อคืนเนี่ย
มีอยู่มีรักษา
อร่อย เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไป
ไปโรงพยาบาล ไปทำตาใช่ไหม
ไม่ละไป
ให้หมอตรวจตา ยายจะได้ตาเห็นนะ นะจะได้เดินได้ ปล่อยให้งอกให้หมดเลย
ไม่
จะได้ขาวเต็มหัวไปเลย
ปล่อยให้หมดเลย
ปล่อยเลย
ไม่ยอมแล้วปล่อย
ไม่ต้องยอมแล้ว ยิ่งยอมก็ยิ่งขาว
ปล่อยธรรมชาติของเธอไป
ปล่อยให้ขาวเต็มหัวไปเลย
อืม
อย่างนี้แล้วสวยเลยแล้วมันโกข้าวไปเลย ถึงเลยยายเขาไม่เป็นอะไรแล้วคิดวันวันได้ยินเสียงแจ้วแจ้วแจ้วทุกวันเลย นะ แล้วเดี๋ยวนี้ซักผ้าปะเนี่ย ไม่ซักผ้าเองป่ะ
เราก็ทำเป็นประจำในชีวิตเรานะ
เหรอ
จ้า
นี่ใครซักให้อ่ะ
เอาเหอะในบ้านเราเราก็รู้เรื่องกันหมด
เจ๊ต้อยซักเองป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อซักเองนะ ต้อยซักผ้าเอง แล้วไปเข้าห้องน้ำไปกับใครอ่ะ
ฮะ
ใครพาไปเข้าห้องน้ำ
ก็ชีวิตตัวเองก็เข้าเองนะ
อืม เจ๊ไม่ได้พาเข้าเหรอเนี่ยเจ๊เนี่ย
คือเจ๊ก็ต้อง รับผิดชอบตัวเขาสิคะ
อ๋อ เจ๊เขาทำอะไรให้
อืม
เจ๊เขาดูแลป่ะ ดูแลรัตนาไม่ใช่เหรอ
ก็อยู่ในบ้านส่วน ที่เป็นจริงเขาก็ดูแลนะ
อ๋อวันนี้ทำไมเสียงเบาจัง
ฮะ
เสียงเบาจัง เสียงเบาจัง ทุกทีเสียงดังดัง เดี๋ยวเรารับแขกแขกเยอะ
ถามที่จำได้เปล่าจำได้เปล่าจำแม่อามได้เปล่า
จำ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 น้องอาร์มได้ไหม
ชีวิตจริงเรา
ป้าจ๋า
รู้ดี
ป้าจ๋า
ใครเรียกกันน่ะ
จ้า
เมื่อคืนไปทำอะไร
ใครเรียกใครเรียก
ทำอะไรอ่ะ
ปีนออกกำแพงทำไม
อ่า
เราไปปีนที่ไหนล่ะ
จริงนะหนูเห็นป้า
โอ้ไม่เคยทำอย่างนี้นะ
เฮ้ยนัดใครไว้เปล่า
เราเป็นสุภาพสตรีที่บ้านเราดีเยี่ยม
จริงเปล่า
เพราะว่าคุยกับพระสงฆ์เป็นประจำ
มันใครไว้เปล่า
โอ้ยถามอาร์มแล้วเมื่อคืนอาร์มบอกไม่อยู่ไม่อยู่ห้อง
อ่า
หนีเที่ยวเนี่ย
คุณจะรู้ได้ไงในบ้านฉันน่ะ
ก็รู้ดิ
ผมไม่รู้เรื่อง
หนูนั่งยามเมื่อคืนอ่ะ
พระสงฆ์คุยกับเราเยอะหมด
อ่า
หนูนั่งยาม
อ่าเขาเฝ้ายามนะเนี่ย
นัดใครเปล่า
นะ นะ
ไม่ต้องถามเช่นนี้นะ
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วแสดงว่าเรื่องจริงเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของ พระรู้ดี
นั่นพระรู้ดีอีกแล้ว
เมื่อคืนปีนกำแพงห้องเลยเหรอ เด้อ
ฮะ
ปีนกำแพงไปไหนไปเที่ยว เมื่อคืนเนี่ยนั่นเขาว่าเนี่ย
ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
เนอะโอ้ นึกว่าหนีไปเที่ยวกลางคืน
โอ้ย บ้านเราตระกูลบ้านเราพระสงฆ์ มาคุยกันประจำ
ทำอะไรเนี่ย
ที่ทำอะไร
จับนิ้วตัวเองทำไม
โอ้ย
นวดให้นวดให้เดี๋ยวแม่อามนวดให้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
นวดเนี่ยนวดนี้ นวดให้ นะ ตาจะหลับแล้วนะเนี่ย
ไม่รับ
ตาเป็นนี่เนี่ย
ชีวิต ชีวิตบ้านเรามีมี
ตาตกตาตกหนังตาตก
โอ
สุขนะ
้
ถ้ารู้เรื่องเป็นประจำ
หนังตาตก
เหมือนจะหลับ
ไม่หลับหรอก
เนี่ย
บ้านเราพี่น้องเยอะพระสงฆ์
นี่คนหนังตาตก
อ๋อ
ที่สงฆ์เขาคุยกันประจำ
ค่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรมาฝากเนี่ย
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ไม่ซื้อแต่ลูกลูกอมมาฝากเยอะแยะเลย
เออ
นมด้วย กินด้วยกันนะ แล้วน้องอาร์มไปไหนเนี่ย นะ
เราไปไหนละ
น้องอาร์มไปไหนเนี่ยน้องอาร์มไปเตรียมตัวป่ะ
ไปไหนวะเจ๊
ไม่รู้ไม่ถามน้องอาร์มจะพาเจ๊ไปโรงพยาบาลไงเจ๊ต้อยอ่ะ ก็เลยไปเตรียมตัว
ไม่ต้องสิ เดี๋ยวนะ
จ้ะ
เราเป็นพยาบาลเรารู้สึกตัวดีหมด
เจ๊ก็จะพาไปโรงพยาบาลนะเนี่ยไปตรวจไปตรวจ
โอ้โหชีวิตเราอะนะ
ไปตรวจตา
พระสงฆ์รู้เรื่อง
อืม
เข้าห้องน้ำอยู่
ญาติพี่น้องเรารู้เรื่องหมด
นู่นน่ะห้องน้ำนู่นน่ะ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ อืม อืมมามาเดี๋ยวไปเที่ยวหาน้องอาร์มนะกินยาทุกวันน้องอาร์มกินทุกวันอืม
ก็อยากให้หายแต่ไม่รู้จะพายังไงใช่ไหม
เออ อืม
ยากยามันยังไม่กิน ไม่รู้จะทำยังไงเขาพูดเราพูดมา
อืม
รำคาญไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไร
รำคาญไม่ต้องมายุ่ง
พอไม่เป็นแบบนี้เลย อืม
พอพูดมากๆก็เริ่มละเริ่มมีอาการ
ใช่ใช่ใช่ อืม
น้องอาร์มก็เอานมนมไปแช่ดิลูกไปเดี๋ยวน้ำแข็งก็มาลงแล้วไปแช่ที่ลุงก่อนเลยไปเร็ว
อืม อืม
ไปใส่ลังน้ำแข็งเลยแช่ก่อน เดี๋ยวน้ำแข็งก็ส่งสายอ่ะ
ลูกเอามาเอาให้กิน นี่หาคู่ใหม่ๆเยอะแยะเลยนะ
อืมเยอะไม่ได้เอา
ไม่ใส่ เอานะ
ทางทีละคู่ไปแล้วกัน
โอ้ขอขอโทษค่ะ
แต่คู่เนี้ยน่าใส่อยู่บ้าน
ลื่นเลยนะ
ไอ้นอกก็ใส่อีกอย่าง
ตกเย็นนะ อืมมันจะลื่นเชอะค่ะนะ จะน้ำเชอะ ส้มโอ นี่ไง ได้ยานะ อันนี้อยากให้คุณหมอนะ
นะ
นี่ได้ยาก็กินกัน ส้มโอเดี๋ยวว่ายาเขาปอกให้ยายกิน เออปอกให้ยายกิน อันนี้ใช่แม่ต้มไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
น่ะ ลูกก็หายเลยที่ทำมาแล้ว ว่า ลูกทำเลย
ชุดยาว
ตอนนี้แม่เขามาเฝ้าเอง
ใช่ใช่ ใช่นี่แม่บอกให้เทปเดียวกันนะ
ป้าจ๋า
แต่เขาอีบ่ายสองถึง
ป้าจ๋าคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
เนี่ย
มาเป็นปี
ฮะ
คุยกับแขกรู้เรื่องไหมเนี่ย
เช้ามาก็ลูกเขามา
รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องใช่ไหม
ลูกเขา
เอ้ยดูเรื่องเลย
มา
แขกก็ถามว่าไง
เออ
นี่ก็ลูกชาย
นะ
แขกก็ถามว่าไง
ส่วนตัวค่ะ
วายมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
อ้าว อ้าวอ้าว
คุยไม่รู้เรื่องแล้วถ้างั้นน่ะ
ลูก ลูกให้
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เมื่อ
ฟังคำถามดี
เมื่อ
เออ
ๆฟังคำถามดี
คำพูดอย่างเงี้ย
เออฟังดีฟังดีฟังใหม่ฟังใหม่ป้าฟังใหม่
ๆหนูถามว่า คุยกับแขกรู้เรื่องเปล่า
พอรู้
พอรู้
เออ
เออแล้วก็ถามเรื่องอะไรมั่งอะ
คุณก็ไม่ต้องถามรายละเอียดจากฉันหรอกนะ
อ้าวแสดงว่าไม่รู้ดิมั่ว มั่วปะเนี่ย
เป็นน้อง บ้านเราอะมีน้องที่จุดด้วยนะดานายมโนดเป็นสุข
เอ้ยไม่เกี่ยวเอาเอาเอาแค่พี่น้องเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาตรงญาติเนี่ย
เกี่ยวสิ
ญาติใครมาเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
คุณ ว่าอะไร ญาติใคร
รู้เปล่าญาติใครมา
ยอดชาย
ญาติใคร
คุณมาถามรายละเอียดแล้วล่ะ
บอกบอกบอกนี้ยอดชาย
เอา
แม่
แล้วคุยกับญาติรู้เรื่องไหมเนี่ย
แม่น้องอาร์ม
เนี่ยเจ๊ก็เขาตอบแล้วไงแม่น้องอาร์ม
ไม่ไม่เอาหนูถามป้าไม่ได้เอา
คุณมาถามอะไรฉันล่ะ
ป้าป้าจ๋าป้าจ๋า
เออ
ป้ารู้จักข้อสอบไหม
ไม่รู้
เอาก็สอบตกอะดิ
คุณก็อย่ามาพูดในบ้านฉันนะ
เฮ้ยเป็นพยาบาลได้ไงสอบตกอะเนี่ย
นี่อย่ามาพูดในบ้านฉันนะ
ไม่ใช่แล้วพยาบาลสอบตกแล้วเงี้ย
เอออย่านะอย่านะ
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวาสนาสายลุง
ไม่ใช่ไม่ได้ถามคำนั้นเลย ถามมาญาติใครมา
เออ
อย่าถามอย่างนี้นะพระสงฆ์สอนเรา
นั่น
นะ
สอบตกอีกแล้ว
ในกล้องเขาว่าใครอ่ะ
เรื่องผู้ชายรู้ดีรู้ดี
ว่าเจ๊ต้อยเหรอ
อย่ามาแต่งเรื่องนะ
เอาเอาเอา
พระรู้ดีบ้านใครยังไงอะ
โอ๊ย เจอป้าแล้วก็น่านะ
น่ะเห็นไหม
เอาแต่ปืนมายิงคนอื่นเนอะ
อืม น่ะเห็นไหมเขาว่าเจ๊ต้อยเห็นไหมเนี่ย
แต่งเรื่อง
เลอ
เจ๊ก็ยังไม่เคยพูดเลยเลยนะ
เหรอ อืมแล้วเจ๊คนเมื่อกี้เขาเป็นใครอ่ะเขาว่าเจ๊ต้อยเนี่ย
รู้ดี นี่แหละพระรู้เรื่องดี
เหรอ
พระสงฆ์